สวัสดีครับ อยู่กับรายการ The Bear แล้วนะครับ วันนี้ครับเราจะมาเปิด การ์ดอะไรนะ การ์ดใหม่อ่ะ EU EC อ่ะครับ ยุโรป ไหน ดูดิ นี่ครับผม EC 200 3ชิ้น มา โอ้โห มาพักเฟส อะไรอ่ะ มา เด็ดๆ ก็จะเป็นแพงสุดเบล โอ้โห 180 ล้าน นี่ 200 แล้วเหรอ โอ้โห ไม่น่าจะมีแสงนะตอนเปิดนะครับ ใบแรก อือหือ คันเต้ โอ้โห มาแล้ว 20M อีกใบนึงครับ ล้านหนึ่ง ชาคิริ ชาคิริ ใบสุดท้าย ขอวาร์ดี้ได้ไหม <laughs> เจมี่วาร์ดี้ เลวานก็ได้ โรนัลโดก็ได้ อะไรก็ได้ ขอบนๆหน่อยนะ บนๆเลยอะ บนนะ โอเค มา หนึ่ง สอง สาม โต๊ะ ตูลาน อาด้าตูลาน อาด้าหรือเปล่า น่าจะใช่นะ ผมไม่รู้ชื่อนักเตะดี แต่คุ้มแล้ว 20M โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้านล่างเลยนะครับ ใครได้ตัวที่แพงๆก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแล้วกัน ส่วนในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อ๋อ เย้